สวัสดีครับเพื่อนๆชาว ROM ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ 18 นะ ดัน Oracle นะครับคูณ 2 นะเพื่อนๆ มันคูณเฉพาะการ์ดนะครับ ไม่ได้คูณผงเอาไปแลกการ์ดนะเพื่อนๆ อ่ะ เดี๋ยวอย่าลืมมาลงกันนะครับ ส่วนอันต่อไปครับก็เป็นสัปดาห์ที่ 4 แล้วนะครับสำหรับกิจกรรมแบกเด็กนะครับสำหรับคนที่ลงครบนะครับ ก็ได้ทั้งหมดนะครับตามที่มันกำหนดไว้เลยนะครับ ที่จะสามารถแลก flare ได้นั่นเองฮะ อ่ะ เรามาแลก 7 กล่องที่เหลือนะครับ ได้ป้ายสีแดงมานะครับ เอาป้ายสีแดงเนี่ย ไปแลกมานะครับ เป็นบัตรดาวนะเพื่อนๆ อ่ะพอแลกมาแล้วนะครับ มันก็จะให้เราเลือกกาชาเปอร์เซ็นต์ดังนี้ฮะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะเห็นแล้วนะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละชิ้นเนี่ยมันเหมาะสำหรับอะไรนะครับ อันแรกเนี่ยเหมาะสำหรับ Priest เลยนะครับ ลด skill delay ครับ แล้วก็ลด SP นะ เป็นส่วนห่างนะครับ อันนี้ดีมากเลยซันยังไม่มีนะ อันนี้ก็เป็นหน้ากากน้ำแข็งครับ กลางๆนะ มันก็ไม่ค่อยนิยมนะครับ อันนี้ก็ไม่ค่อยนิยมหรือว่าบางคนยังนิยมอยู่ครับสำหรับสายไฟนะ อันนี้สำหรับสายฟาร์มครับ ส่วนอันนี้ก็ไม่ค่อยนิยมแล้วครับ ส่วนนี้ก็เป็นปากมังกรนะสำหรับสายฟาร์มครับ แต่ซันยังไม่มีอันนี้ครับซันก็เลยแลกเป็นอันนี้ละกัน นะครับ ยังไงก็อย่าลืมไปกิจกรรมแบกเด็กแล้วก็ลง Nightmare ให้ครบนะครับ